เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกออกที่วัดหลักห้าราชบุรี ใครหาหลวงพ่อทาไม่ได้ใช้วัดหลักห้าแทนได้
เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองครับ แต่ไปออกแจกที่วัดหลักห้าราชบุรี นี่ ถ้าเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกองค์เขาจะล่ำล่ำกว่านี้หน้าตาก็จะอิ่มเอมกว่านี้ อันนี้ นี่ อันนี้เป็นวัดหลักห้าถอดพิมพ์จากวัดไอไอหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองมา ด้านหลังนี่เขาล้างมาแล้วนะเนี่ยแต่มันกลับหมดแล้ว มันกลับหมดแล้วเขาล้างมา ถ้าไม่ล้างมามันจะมีรอยเหนอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีรอยเหนอะเหนอะ มีรอยเหนอะเหนอะฝั่งหน้านี้ไม่ไม่ได้ล้างล้างล้างแต่ด้านหลังดูง่ายน่ารักดี เนื้อนี่เป็นเกล็ดกระดี่เลย เนื้อพระนี่เป็นเกล็ดกระดี่เลย หลวงพ่อทารุ่นสองออกวัดหลักห้าราชบุรี สวยครับต่อช่อชนวนเห็นไหม ช่อชนวนนี่ เป็นก้อนเลย เป็นก้อนเลย รอยตะบงตะไบนี่เก่าลึก เขาบอกว่าประมาณสองสี่เจ็ดศูนย์เนาะถ้าหลวงพ่อทาเองก็ประมาณสองสี่ หกศูนย์เออเขาถอดพิมพ์มา นี่น่ารักดีไม่มีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกใช้ใช้หลักห้าราชบุรีก็ได้แต่เขามีออกด้วยกันหลายวัดนะก็มีวัดหงส์อยู่วัดหนึ่งวัดหงส์จะอวบๆเลย จะอวบๆใหญ่ๆเลย ถ้าเล็กเรียวๆนี่ต้องตีหลักห้าแล้วเนื้อออกเหลืองอมเขียวถ้าออกแดงๆเข้มๆพิมพ์ใหญ่ๆล่ำๆก็เป็นหลวงพ่อทาอีก สวัสดีครับ